วันนี้สามีเจลใส่ผมดีๆมาแนะนำสำหรับคนผมหยิกที่ใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะและทำให้ผมของคุณดูเป็นทรงเป็นลอนนานยิ่งขึ้นและที่สำคัญก็คือไม่แข็งกระด้างด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ วันนี้สาจะมาแนะนำเจลใส่ผมที่ใช้ดีมากๆสำหรับสาเป็นคนที่ไม่ชอบใช้เจลใส่ผมยังติดใจเลยค่ะ เจลใส่ผมตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งผมตรงแล้วก็ผมหยิกแต่สาแนะนำมากๆสำหรับคนผมหยิกเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีสารเคมีดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือซัลเฟต พาราบีน mineral oil พาราเฟน สีสังเคราะห์ และที่สำคัญไปกว่านั้นไม่มีแอลกอฮอล์จ้ะ เรามาดูส่วนผสมของเจลตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะ เขาบอกว่าเจลใส่ผมตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นส่วนผสมที่ได้จากธรรมชาตินะคะ เช่น สารสกัดจากส้มโอ ว่านหางจระเข้ ดอกทานตะวัน สารสกัดจากลาเวนเดอร์ สารสกัดจากโรสแมรี่ แล้วก็มีวิตามิน อี ด้วยค่ะ ไม่ใช่ดีแค่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวนะคะ ขนาด packaging เนี่ยเขายังให้ความสำคัญที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพราะว่าตัวนี้เป็น packaging ที่คุณสามารถรีไซเคิลได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้เจลใส่ผมกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะสาก็ทำการแบ่งผมออกเป็นสอง section นะคะ เราก็ใส่ตัว Leave-in Conditioner วันนี้สาใช้ Leave-in Conditioner ของตัว Marc Anthony นะคะ จะเป็นกลิ่นมะพร้าวหอมมากๆ ถ้าใครที่ชอบผลิตภัณฑ์ที่เป็นสายมะพร้าวนะคะ สาแนะนำของ Marc Anthony ตัวนี้เลย สาใส่ Leave-in Conditioner นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัว Curl Cream หรือว่าตัวครีมจับลอนนั่นเองนะคะ แล้วต่อมาสาก็ใช้ตัวหวีจับลอนนะคะ นี่เพิ่งจะใช้เสร็จ <laughs> มันก็จะมีแบบตัวครีมติดอยู่บ้างนะคะ สาก็ใช้หวีจับลอนในการหวีผมนะคะ ช่วยจับลอน และขั้นตอนสุดท้ายก็คือสาจะใส่ตัวเจลตัวนี้นะคะ ให้ดูเนื้อเจล ก็จะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะคะ เวลาใช้ก็ไม่ต้องใช้เยอะ กลิ่นหอมด้วยนะ ก็จะละเลงที่มือนะคะ สองข้างแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆขยำขยำขึ้นมาแบบนี้ ใส่อีกข้าง นี่นะคะ สาจะใช้ต่อข้างแค่นี้เอง เจลตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งผมเปียกนะคะ แล้วก็ผมแห้งหมาดๆ บอกไว้ที่ข้างหลังเลยนะคะ บอกว่า uh, work to damp or dry hair ก็คือใช้ตอนผมเปียกหมาดๆหรือว่าผมแห้งก็ได้ โดยส่วนตัวจากประสบการณ์ตรงของสาเนี่ย สาชอบใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเจลตัวนี้หลังจากที่ใส่ผลิตภัณฑ์พวก Leave In Conditioner แล้วก็ตัวครีมจับลอนนะคะ เพราะสามีความรู้สึกว่าถ้าสาใช้ตอนผมแห้งเนี่ย เจลมันจะไม่ค่อยเข้าไปซึมเข้าไปในเส้นผมของสาสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นจากประสบการณ์ตรงนะคะ แต่ที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาบอกไว้ว่าสามารถใช้ในขณะที่ผมเปียกหมาดๆแล้วก็ผมแห้ง เพื่อนๆก็ลองใช้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าผมของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสำหรับของสาเนี่ยสาชอบใช้ตอนผมเปียก เพื่อนๆอาจจะลองใช้ตอนผมแห้งก็ได้นะคะ ถ้าใช้แล้วเป็นยังไงก็ส่งข้อความมาให้สาดูที่ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ หลังจากนี้สาก็จะปล่อยให้ผมแห้งโดยธรรมชาตินะคะ แล้วเดี๋ยวตอนที่ผมแห้งมาดูกันว่า ผมของสาเนี่ยยังคงจับลอนสวยอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมแห้งค่ะ และตอนนี้ผมของสาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูผลลัพธ์กันแบบใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะก็คือลอนผมนะคะ หลังจากที่สาใส่เจลนะคะ ดู ลักษณะลอนของผมเป็นลอนสวยมาก อันนี้คือสาออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยนะคะ ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ ส่วนผมก็ยังเป็นรอนสวยอยู่นะคะ ลักษณะของเจลตัวนี้นะคะ จะไม่แข็งไม่เหนียว แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นลักษณะตอนนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนว่ามันแข็งๆใช่ไหมคะ กระด้างกระด้างเนาะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะให้ผมเนี่ยนุ่มขึ้นก็แค่ใช้มือนะคะ บีบผมแบบนี้ ค่อยๆกำนะคะ ตัวเนื้อเจลเดี๋ยวมันก็จะแตกตัว และผมของคุณเนี่ยก็จะกลับมานุ่มเหมือนเดิม แต่สำหรับส่วนตัวนะคะสำหรับสา เพราะว่าสาเป็นคนที่สระผมอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพราะฉะนั้นสาจะพยายามให้ลอนผมของสาเนี่ยอยู่ให้ได้นานที่สุด วันแรกที่สาใส่เจลสาจะไม่ขยำผมนะคะ สาจะปล่อยให้ผมเป็นแบบนี้ เพื่อที่ว่าวันต่อๆไปเนี่ย เวลาที่ลอนคลายตัวเนี่ยมันจะได้คลายช้าลงนะคะ เพราะว่ามีตัวเจลอยู่ข้างใน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกว่าไม่ชอบ texture ที่ผมแข็งนะคะ ก็ใช้มือค่ะ ใช้มือนะคะ ค่อยๆกำ ค่อยๆกำแบบนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ เนื้อเจลนะคะ มันก็จะเริ่มคลายตัวนะคะ และผมของคุณเนี่ยก็จะกลับมานุ่มเหมือนเดิมค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยสาเป็นคนไม่ชอบใส่เจลนะคะ เพราะว่าสาลองเจลมา มันจะเป็นลักษณะเนื้อแข็งๆ เหนียวๆ เหนอะๆนะคะ แล้วมันก็ทำให้ผมของสาเนี่ยแข็งกระด้างดูไม่เป็นธรรมชาติ แต่พอสามาลองใช้เจลตัวนี้ของ Giovanni นะคะ เป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนโลกมากๆ เพราะว่าเจลตัวนี้มันไม่ทำให้ผมของสาเนี่ยแข็งกระด้าง แต่ทำให้ผมของสาเนี่ยเป็นลอนนานขึ้นกว่าเดิม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาผมหยิกไม่เป็นลอนนะคะ สาแนะนำให้คุณลองใช้ครีมจับลอน แต่ถ้าคุณลองใช้ครีมจับลอนแล้ว คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยมันเป็นลอนนานมากยิ่งขึ้น สาก็ขอแนะนำให้คุณลองใช้ครีมจับลอนนะคะ ร่วมกับเจลจัดแต่งทรงผม เพราะนั่นจะทำให้ผมของคุณเป็นลอนนานยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือต้องการให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิก หรือว่าคนผมดัดก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวยบายสาสารออยู่นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย